แซ่บไหม วันนี้ทานข้าวเหนียวกับต้มจืด อยู่กับอีแม่ต้องกินข้าว กินอาหารเม็ดนิดเดียว กินข้าวเสร็จแล้วก็กินกล้วยสอง อะไรอีก เมื่อวานเจอพิษคางคก ปากเป็นยางยืดเลย เห็นคางคกบ่ได้ขย้ำ คางคกมันมีพิษ เกือบตาย ยัดยาใส่กล้วยให้กิน วันนี้ดีแล้วไม่ตาย อาหารมี แต่วันนี้หนูไม่กิน หนูกินข้าวกับต้มจืด อาหารคน ถ้าป้อนอาหารหมา ให้จับใส่ปากเหมือนเด็ก ก็กินยาก จะให้กินข้าว กินเองได้ ทานกล้วยก็ต้องป้อนใส่ปาก เจ้าเฟรนช์บูลด็อก ดู ที่นอนถึงเวลาก็ต้องเข้านอน มีกล้องวงจรปิดข้างบน ข้างล่าง พัดลมตัวที่หนึ่ง พัดลมไอน้ำตัวที่สอง สั่งการทางโทรศัพท์ นี่ สั่งเปิดน้ำทางโทรศัพท์เพื่อไปยังพัดลมไอน้ำ เลิศ ไฟนี่ก็ตั้งค่าไว้ ถึงเวลาก็เปิด เปิดเอง ก่อนนอนก็ทำให้มันสลัวสลัว แซ่บบ่ แซ่บบ่ นี่ เฟรนช์บูลด็อกสวยนะ ตอนนี้อีกไม่นานจะไปทำหมันแล้ว ท่านใดอยากได้พ่อพันธุ์ เอาตัวเมียมาผสมเอามาได้เด้อ ไม่มีค่าตัว แต่ถ้าท่านได้ลูกหลายตัว ท่านขายก็แบ่งมาให้ทีหลังไม่ว่ากัน จะเอาไปตอนแล้ว จะเอาไปตอนแล้ว แต่ก่อนจะตอนให้มันรู้รสชาติคำว่าที่รักของมันก่อน เฟรนช์บูลด็อกตัวจริงๆ จะต้องไม่มีหาง พันธุ์นี้ถ้าเขาซื้อกันทั่วๆ ไปประมาณหมื่น ถ้าคนไม่รู้จักกัน อันนี้คนรู้จักกันขายให้ รู้สึกว่าจะ 5,000 หมดไหม หมดไหม หมด อร่อยเลย กินข้าวกับต้มจืด ข้าวเหนียวกับต้มจืดวันนี้ พรุ่งนี้กินข้าวเจ้า รูปทรงสวยเชียว ผม 5 ปีละมั้งนี่ กินกล้วยต่อไหม กล้วยก็ซื้อเอา นี่แพงมากนี่ หวีนี้ซื้อมา 50 บาท ได้ประมาณ 15 ลูก ไปซื้อกล้วยทีซื้อสองหวี กล้วยตัวเองมีก็เผื่อจะสุก ไอ้หางด้น หางด้นไม่ใช่เขาตัดหางมัน หางธรรมชาติมัน มากินกล้วยมา มากินกล้วยเร็ว มา พอแล้ว พอแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว มา มากินกล้วยเร็ว อร่อยอยู่ กล้วยที่ชอบกล้วยน้ำว้า กล้วยอื่นก็ไม่เท่าไหร่ แซ่บบ่ ต้องพูดเป็นสิ แซ่บ แซ่บ มา ข้าวหมดแล้ว ข้าวหมดแล้ว ทำงานตั้งล่างอยู่ ยังไม่ได้ตอน มา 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 เอามาวางทีแรกเล่นตัวไม่กิน ชิมแล้วอร่อย ฝีมืออีแม่ มา กินกล้วยเร็ว มันโถ มันโถ มันโถเอ้ย มาแซ่บคักแท้ล่ะ วันนี้หมั่นโถวกินข้าวกับต้มจืดหมูวุ้นเส้น อ่ะ มากินกล้วยเร็วๆ หมดแล้ว หมดแล้ว มา มา มากินกล้วยแล้ว หมั่นโถวครับ หมั่นโถวครับ มา คือสิแซ่บคักเนาะ มานี่ กินกล้วย มา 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 พอแล้ว พอแล้ว หมดแล้ว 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 อ่ะ กล้วย กินกล้วยแล้ว แซ่บบ่กล้วย กินกล้วยต้องป้อนใส่มือ ปานคน เวลาซื้อกล้วยทีซื้อสองหวี เขาบอกว่าเอาไปให้คนกินเยอะเลย ก็เลยบอกว่าทายซิให้ใครกิน พ่อค้ากล้วยทายบ่ถูกสักที อ่ะ แซ่บบ่ หนึ่งลูกพอไหม ไม่พอ ลองกินอาหารเม็ดต่อสิ เมื่อกี้กินอาหารเม็ดไปหน่อยละ อ่ะ อาหารเม็ด อ่ะ อาหารเม็ดหน่อย หมั่นโถวครับ อาหารเม็ดหน่อยครับ เล่นตัว ไม่กิน ไม่กิน งั้นกินกล้วยอีก กล้วยอีกไหม ทานข้าวดึกทุกวันเลย เผื่อแม่จะปิดร้านขายของ แซ่บแซ่บ โอ้ ลูกเบ้อเริ่มเลย กินได้ไหมเนี่ย ไม่กิน มันใหญ่ นั่น หล่นก็ไม่กินอีก เออ นั่น มันใหญ่ผมทานไม่ได้ ทานสองลูกพอกล้วยลูกเบ้อเริ่มเลย กล้วยซื้อหวี 50 บาท ชั่งได้ 1 กิโล 2 ขีด แต่พอกล้วยบ้านตัวเองขาย 3.2 ขาย 50 บาท แต่ถ้าไม่ขายมันสุกก็กินไม่ทัน พอไปดื่มน้ำเร็ว ไปดื่มน้ำพอแล้ว ทานเยอะแล้ว สำหรับวันนี้แค่นี้ สวัสดีค่ะ